สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมารับเหรียญฟรีนะครับของโปรเจกต์ใหญ่นะครับหรือว่าโปรเจกต์ชื่อดังนะครับที่มีชื่อว่า Venom Project นั่นเองนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ทำการสร้างบล็อกเชนของตัวเองขึ้นมานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปนี้นะครับเขาได้ทำการแจกเหรียญนะครับฟรีอยู่ที่ 50 Venom นะครับแค่ทำภารกิจ 3 ภารกิจนี้ นะครับก็ง่ายๆเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาไปทำกันนะครับถ้าเกิดว่าใครทำเองได้ก็สามารถเข้าไปทำได้เลยเนาะแต่ว่าถ้าใครทำไม่เป็นนะครับเดี๋ยวตามผมมานะครับเดี๋ยวผมจะสอนทีละขั้นตอนเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะไปรับเหรียญฟรี 50 Venom นะครับผมจะมาพูดแบบสรุปสั้นๆสัก 2 นาทีให้ทุกคนได้ฟังก่อนละกันว่า Venom Project เนี่ยคืออะไร นะครับVenom Project เนี่ยเป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับที่เขาจะมาแก้ปัญหานะครับเกี่ยวกับในโลกของบล็อกเชนเก่าๆที่มีปัญหากัน นะครับจริงๆเขาบอกว่าตัวของบล็อกเชนเนี่ยมันมี หลายๆ อย่างดีแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของprovide secure นะครับ decentralized transaction นะครับที่เขาบอกว่าสามารถโด่งดังได้ในปีก่อนๆที่ผ่านมานะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็บอกว่าบล็อกเชนในโลกก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีปัญหาที่ได้พบเจอมานะครับอย่างเช่นในเรื่องของ scalability นะครับผมแล้วก็ high transaction fee นะก็คือในเรื่องของค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมเนี่ยสูง บางครั้งเนี่ยจะทำหนึ่งธุรกรรมเนี่ยต้องรวมเงินได้เยอะๆก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันเกินค่า fee ไป หรือว่าไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดที่เราโอนไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องปัญหาของการทำงานร่วมกันนะครับของระบบ ประมาณนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าปัญหาต่างๆที่ เกิดการล่มสลายของ FTX หรือว่า Luna ก็ตามเนี่ยก็จริงๆเนี่ยต้นตอก็มาจากสิ่งเหล่านี้เช่นกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย จะมาแก้ปัญหาเหล่านี้ นะครับปัญหาเหล่านี้จะถูกแก้ได้โดย Venom Foundation นั่นเองนะครับซึ่งเขาก็จะเป็นโปรเจกต์ที่จะสร้างบล็อกเชนมาด้วยตัวเองเลยนะครับไม่ได้ไปสร้างบน layer ของใครนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์ที่สร้างตั้งแต่ layer 0เลยนะครับก็คือพัฒนาบล็อกเชนของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับซึ่งเขาได้รับใบอนุญาตนะฮะจาก Abu Dhabi Global Market นะครับที่จะเข้ามา develop หรือว่าพัฒนา Venom Blockchain นั่นเองนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยตัวของ Venom Project นะที่เขาไประดมทุนมานะครับเขาปิดรอบระดมทุนได้อยู่ที่ 1,000 ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวของ Venom Project เนี่ยเขาก็จะมีตัว Venom Token ด้วยนะครับมีอยู่ที่ 7.2 billion token นั่นเองนะครับก็ถือว่าเยอะนะแต่ว่าเขาเนี่ยจะล็อกนะครับประมาณ 22%นะครับให้กับ Community นั่นเองนะครับหมายความว่า 22%ของ 7.2 billion token เนี่ยก็จะถูกล็อกนะครับเอามาให้กับ Community หรือว่าชุมชนนั่นเองนะครับก็คือคนที่มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของ Venom เนี่ยก็มีโอกาสที่ได้รับโทเค็นตัวนี้ไปฟรีๆนั่นเองนะครับซึ่งมีโอกาสที่เขาจะแจก Airdrop ค่อนข้างสูงนะครับอย่างเช่นคลิปนี้ที่ผมจะมาสอนเนี่ยเขาก็แจกมาแล้วนะครับ50 Venom นะครับ50 Venom แค่ทำ3สิ่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนทำแล้วกันนะครับฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็ถ้าเราอยากติดตามเนี่ยสามารถติดตามได้เลยนะครับผมแล้วก็ รอดูว่าเขาจะมี quest หรือว่ามีอะไรมาให้เราทำบ้างนะครับ เพื่อลุ้นรับ airdrop หรือว่าใครที่เข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับในการรับ airdrop ตั้งแต่ เริ่มต้นนั่นเอง เพราะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ติดตามใหม่ๆนะครับตอนที่เขาเพิ่งเปิดโปรเจกต์มานะครับก็มีโอกาสที่จะได้สิทธิพิเศษก่อนคนอื่นนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปตามกันดูนะครับหรือว่าติดตามช่องผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรในการรับ airdrop นะครับก็จะได้ดูคลิปผมแล้วก็ทำตามเลยนั่นเองนะครับก็ทีนี้นะครับวิธีในการรับ 50 Venom นะครับจากการทำภารกิจ 3 ตัวนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยให้ทุกคนนะครับมาที่เว็บไซต์ venom.foundation ก่อนนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะกดเข้ามาเลยนะครับก็จะเจอกับในหน้านี้นะครับให้เรามากดที่ ecosystem นะครับผมแล้วก็มากดที่ Venom Wallet อ่ะจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเด้งหน้าใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เรามาที่ฝั่งขวาข้างบนตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูที่ดาวน์โหลด คลิกหนึ่งทีนะครับอันนี้ให้เราทำการดาวน์โหลด extension นะครับถ้าเป็น Google Chrome นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ MacBook นะครับก็ไปกดที่ App Store นะครับ ใช้ Android ไปที่ Google Play นะครับ ก็ดาวน์โหลดตามช่องทางที่เราสะดวกหรือว่าที่เราใช้ปัจจุบันนี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมใช้ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับผมก็มากดที่ Chrome นะครับเพราะว่าผมใช้ใน Chrome อยู่เนาะก็กดที่ Chrome extension ตัวนี้ โอเคนะครับก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับแล้วก็กดที่ get นะครับ นี่แล้วกดที่ add extension นะครับ โอเคทีนี้มันก็จะเด้งหน้าใหม่ขึ้นมานะครับก็ให้เรามากดที่ create a new wallet ตัวนี้ นะครับจากนั้นเนี่ยก็กดที่ I accept the privacy policy ตัวนี้นะครับ แล้วกดที่ submit อ่ะจากนั้นเนี่ยตัวนี้ผมจะเซ็นเซอร์ไว้นะครับเขาจะมี ตัวของ seed phrase มาให้ นะครับ seed phrase มาให้เนาะก็ให้เราเนี่ยทำการจด seed phrase ลงไป นะครับอันนี้ผมเซ็นเซอร์ไว้นะครับหรือว่าจะกดที่ copy all words ก็ได้นะครับแล้วก็ไปวางในโน้ตก่อนนะครับแล้วก็จดไว้ก่อนนะครับก็เป็นการหลักการการจด seed สร้าง wallet ทั่วไปเลยนะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราทำการจด seed 12 คำเหล่านี้ลงในสมุดเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดที่ I wrote it down on paper ตัวนี้นะครับสีขาวเลยนะครับ อ่ะจากนั้นเนี่ยเขาก็ จะให้เราเช็คนะครับตัวของ seed phrase นะฮะที่เราจดไปเมื่อกี้ 12 คำนะครับก็เรียงเลยนะว่าคำที่ 1 คำที่ 5 คำที่ 9 คำที่ 12 เนี่ยเราจดคือคำอะไรนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ confirm ได้เลยนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เรา confirm ตัว seed phrase นะครับประมาณ 5 คำเมื่อกี้นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราการ ตั้ง password นะครับนี่ก็ตั้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดที่ create the wallet ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยเราทำการสร้าง wallet เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดที่ตัวนี้นะครับ extension นะครับแล้วก็มากดที่ Venom Wallet นะครับเปิดการมองเห็นให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาตัวนี้นะครับ โชว์ที่ extension เราเลย ก็ไม่ต้องไปกดตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาโชว์มาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นหน้าต่างแบบย่อแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ในสถานะ testnet อยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดเต็มตัว 100% นะครับ ตอนนี้เนาะ โอเค ทีนี้นะครับ เมื่อเราทำการ เพิ่ม wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำ quest กัน อันที่1เนี่ยก็จะเป็นการ connect wallet นะครับ ให้เราเนี่ยมาที่เว็บไซต์ venom.network นะครับ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้ ผมจะแปะไว้ให้นะครับ ก็สะดวกดีนะครับ กดเข้ามาได้เลยเนาะ ก็จะเจอกับหน้านี้ นะครับ ให้เรากดที่ connect wallet ครับ นี่ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเรากดที่ Venom Edge Extension ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมใช้ Google Edge อยู่นะครับ ก็กดตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครใช้ iOS หรือว่า Android App เนี่ยก็กดที่ช่องทางของตัวเองเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ให้เราเลือก Account ที่เราเพิ่ง Connect เมื่อกี้นะครับ ก็กดที่ Account 1 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเพิ่งสร้างไง ก็จะมี Account เดียวใช่ไหมครับ ก็กดที่ Connect ได้เลย จากนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ว่าเราได้ทำการ Connect กระเป๋าตัวเนี้ย กับเว็บไซต์ Venom Network เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อมานะครับจะเป็น Login Twitter Account นะครับ เราก็กดที่ Login Twitter ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็กดที่ Authorize App ตัวนี้นะครับ ตัวเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ทำการ Login Twitter นะครับ ให้เราเนี่ยทำการกรอกเมลไปก่อนนะครับ หรือว่ากรอก username นั่นแหละนะครับ Twitter ของเราแล้วก็กรอก password นะครับ เขาก็จะให้เรากด Authorize App นะครับ มันก็จะเด้งมาในหน้านี้เหมือนกับผมนั่นเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันที่2นะ Login Twitter นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ create post เกี่ยวกับ Venom Testnet นะครับ ก็กดที่ create ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะขึ้นแชร์แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ให้เรากดที่ ทวีตตัวนี้ ก็เมื่อเราทำการทวีตเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะให้กดที่เช็คเมื่อกี้นะครับ ที่เขียนว่าเช็คนะครับ ตอนแรกมันจะเป็น create ใช่ไหมฮะ แล้วก็เมื่อเราทำการทวีตเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะมีให้เรากดเช็คนะครับ เมื่อเช็คเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเด้งในหน้านี้มาให้เรานะครับ แล้วก็มีให้เราเคลมนะครับ โทเค็นของ Venom 50 Venom มันเองนะครับ ก็กดที่เคลมได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ให้เรากดที่ password ตัวนี้ แล้วกดที่ sign ได้เลย ก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากรอมาสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็จะขึ้นมาตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับ 50 Venom ใน Balance นะครับ หรือว่าใน Venom Wallet นั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะได้ NFT มา 9 ตัว นะครับ นี่9 10 ตัวนะครับ 10 ตัวขออภัยนะครับ 10 ตัวก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ได้ Venom มาอยู่ที่ 50 Venom นั่นเองนะครับ ก็ได้มาฟรีๆเลยนะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาทำกันดูนะ ตัวนี้ quest ตัวนี้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะครับ หรือว่ารับ airdrop ฟรีๆในอนาคตนะครับ ก็ฝากกดติดตามในช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแจ้งเตือนด้วยนะฮะ เวลาผมโพสต์คลิปลงไปเนี่ยจะได้แจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตนั่นเองนะครับ โอเค วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ